To strive. One day I'll have what I want. I want the whole world in the palm of my hand. I got a plan, I'm the man. Now I'm teaching the game, a veteran, better than anybody else.
เบิร์ดแรงๆหน่อยวะ เอาละนางพัดกูมาแล้วแค่นั้นแหละฮายา เอาจริงก็เหรอวะต้องเอาฮายามาป่าเนี่ย เฮีย อย่างนี้ชิวดิอย่างเงี้ยใช่ปะ
ทีมตรงข้ามเป็นฝ่ายเลือก
เอาตัวดีไม่เอาอลันมา เอรันดอร์ carry ไม่มี เอ๊ะสูตรไหน carry ไม่มีวะ
เหลืออีก
มาจ้า carry ไหม
ที
มันก็ meta อินเดียมาดีมาเจอกันหน่อยวะเฮ้ยหรือว่ามันเป็นการเอาเคสเราวะ เชี่ยมันแก้เคสเราวะ นี่มันก็โดนเราดิวะน้อง นี่มันก็โดนเราดิวะหรือเราจะโดนมันไอ้ฟอเรนป่าเลยเว้ย ว่ามันโดนเราอะพี่วะ เรามันเกินคำว่ามนุษย์ไปแล้ว <laughs> โอ้โหไอ้ยังก็อวยกันเองเกิน แต่มันไม่ชัดไม่แพ้เลยนะเว้ยมันเกินไปป่ะวะ อย่างนั้นมันก็ต้องมีแพ้บ้างใช่ไหมเราเล่นตัวเหลืองอะ นี่ไม่มีสะดุดเลยนะ
ยินดีต้อนรับสู่ ROV
ว่า100 ดาวก็ไหวจริงถ้ากู stream งี้ทุกวันนะ แต่ไอดีหลักกูยังคอนต้นอยู่เลย
สู้กับศัตรูไปด้วยกัน
โอ้โหเวท3
There is no greater art than the creation of
ขู่เขาดึงขู่ เอาไอดีหลักมากดมันเป็นคอนเทนต์เนาะไว้ทรมานตัวเองด้วย ทรมานคนดูด้วย อยากเล่น skin กูรู้ทรงละ <laughs> อยากเล่น skin กูดูทรง ไม่มีอะไรอยากเล่น skin
By the light.
skin ลืมเลยอะไอดีนะ พี่ก็อยากจะเล่นให้ซูนะเว้ยเดี๋ยวพี่จะเปิดตีได้เลยจริง แต่กูจะซูเมื่อไหร่แค่นั้นเอง ได้แล้วสวย
ฝากดูบัฟแดงศัตรูที
ไม่เดี๋ยว ซีหน้าเปิดเลยพี่อยากไป50 ดาวถ้าไม่ได้นะซีเนี้ย ซีหน้าเดี๋ยวเปิดตีเลย เดี๋ยวค่อยไปทำคอนเทนต์โซโล่กูเหนื่อยแล้ว เดี๋ยววันนี้อีกน้อง
บัฟฟ้าเรายังไม่เกิด
I hope she can see
มาแล้วมันมาแล้วบนบนมันเติมบนป่ามันเติมบนฟอเรนติโน บนสาม
ใจเย็นๆ ค่อยๆ ฟาร์มก่อน
The light shines above us.
ไม่ไหววะเนาะกำลังไป
ป้องกัน เอสุ
โซ่หมดพอดีวะ
Everything
สโลสโล
is blessed by the light.
Dragon and Slayer have appeared.
เคลียร์เลนก่อน
Desist! Thou art wanted!
ล่างสาม มันหายแล้วกลางหาย
skill 2ยังไม่พร้อม
สวยจัด
Defeated.
ก็ฟอร์เรนไม่ได้เล่นหรอตาเนี่ย
Enemy has been defeated.
มึงคิดว่ากูกวงเหรอวะฮะมึงคิดว่ากูกวงเหรอฮะไอ้น้องน้องน้อง โอ้เฮียแล้ว
skill ultimate
มึง skill โดนกูบ้างมาเนี่ย
ยังไม่พร้อม flicker ยังไม่พร้อม
เออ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  โอ้เฮียโอ้โดนว่ะปิดงานหน่อยน้อง สวยจัดไถสวยจัดยังไงปิดเรา เฮียแล้วยูเอ ปิดไม่ลงว่ะเรา
ใจเย็นๆ ค่อยๆ ฟาร์มก่อน
Kozil.
Dragon has been defeated.
อย่ารอ
Witness this!
เจอยูเอใจสั่นจัด มันแรงนะเว้ยถ้าคน skill แม่นๆเนี่ยร้อนเหมือนกันนะถ้าโดนนะหน้าสั่นเหมือนกันนะ ไอ้สัตว์โดนกูแล้วอย่างนี้ อย่างนี้โดนกูแล้ว อะไรกูโยกเยกไปโยกเยกมาโยกเยกไปโยกเยกมา ยกมาหนึ่ง เออโอ้ไม่ตายเหี้ยแล้วไงโดนเยอะว่ะ
An ally has been defeated.
แรดมาเติมเราปิดลงอาเรนเอาหน่อยไหมน้องได้หมดนะเพราะว่าเนี่ย ได้หมดได้หมด
An enemy has been defeated.
May the light never fade.
สวย
Double kill.
เจ๋งแจ๋ว
Slayer has been defeated.
มาเรียนเอาให้วะ
แนวป้องกันศัตรูหายไปแล้ว
โอเค
super creep กำลัง
อย่าไปกลัวมันด้วยฟอร์เรนอะจิตวิทยาละ ไม่เคยหวั่นวะ ว่ามึงเก่งขนาดไหนวะ เออ มาดิวะ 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 ไอ้เหี้ยชิบหายน้องพี่ฮิวอยู่ สวย
Enemy has been defeated.
เออเฮีย เฮ้ยเฮียกูโดน
ยูเอ
เออโทษว่ะพี่ดึงออกว่ะโทษว่ะ ได้ปะ มาจ้ามามาจ้ามา
ถอย
กูเหลืองว่ะตอนนี้กูเหลือง ไอ้เหี้ยกูเจอเมตาอินเดียว่ะ
Been defeated.
วันนี้นะ
May the light
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
ไอ้เหี้ยกูปัญหา UA นี่แหละไอ้เหี้ยแรงชิบหาย
Your tower has been destroyed.
พี่ว่าถ้าเราถมหมดพี่ว่าไหวไหม
Your team has destroyed a tower.
เคลียร์แล้ว โอ้ยเหี้ย ไอ้เหี้ยแรงเกิน เราปิดไม่ลงว่ะ โอ้โห เหี้ยเกือบวูบ
An enemy has been defeated.
ขาดตัวเบิร์ดว่ะชุดเดียว
Everything is blessed.
ป้อมเลนดัก
เบิร์ดแบบทีเดียวหายอ่ะ
โจมตี ระวังพุ่มไม้ด้วย
Your tower has been destroyed.
ไหวไหวไหวชิวชิว โดนกูแล้วอย่างวะนี้ โดนตามต่อน้องอย่าไปกลัวมัน อย่าไปกลัวมัน กลัวมัน ตายครับ
You have defeated an
โดนกูแล้วโดนกูแล้ว สวย sniper เก่ากู
defeated.
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจม
พอเล่นมา กลัวปะล่ะเรากลัวมันไหมพี่ถามหน่อย เราไม่ได้กลัวนะ อยู่ล่างสองอะ โดนกูดิ
Your team has destroyed a tower.
โดนกูดิอย่างเงี้ย โดนกูดิอย่างเงี้ย โดนกูดิโดนกูดิโดนกูดิอย่างเงี้ย มาดิเว้ยมาดิ โดนกูดิอย่างเงี้ย
An enemy has been defeated.
โจมตีป้อมศัตรูแล้ว
โดนกูดิอย่างเงี้ย โดนกูดิอย่างเงี้ย กูข้างแล้ว
Ally has been defeated.
เฮ้ยน้องถอยกันนะ พี่บ้าไฟเกิน <laughs> ยังไม่มีคำว่าถอยอะเลือดนักสู้มันเข้มข้น ดีก่อนแป๊บนึง อย่าเพิ่งพาตีนมาหานะเว้ย เคลียร์มาจ้ามา
วางพุ่มไม้ด้วย
The light shines above us.
เรียกให้เตะกูหลับแล้วป่ะ
Dragon has been
มันเติม L ซ้าย L ขวาปะ ปั่นจัดไอ้เหี้ยหลับแล้วไอ้เหี้ยไอ้เตะมาหน่อยเว้ยน้อง ไอ้มันเอากลางเยอะว่ะ มันดันล่างมัน
โจมตี
Is blessed.
L ซ้ายด้วยมันไปเอา dark เติมมาเลนหน่อยได้ปะ
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
น้องโดนลงแขกเว้ยข้างบนอะ อย่างนี้โดน ไหวไหวน้องไหวฮิวมีฮิวมีฮิวอย่าไปกลัวมัน อย่าติ๋มอย่าติ๋มน้องพี่ไม่ชอบ อย่าติ๋มอย่าติ๋มพี่ไม่ชอบสวยน้องสวย ไม่มี
super creep ถูกส่งออกไปแล้ว
อย่าติ๋มอย่าติ๋ม โอ้โหติ๋มเถอะน้องถอยถอย ไอ้เหี้ยโอ้ยเยอะ โอ้โห ยังไงให้เตะกูจับภาพอยู่น้องพี่จับภาพอยู่ เอาดิเอาดิเอาดิ ยังไง เรียบร้อยให้เตะกู
An ally has been defeated.
เยอะฟาร์มตั้งนานโดน ยังไงอะเรน พอเรนโดนปะเอ็งว่าไหวไหม
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
ไหวไหวไหว เชิงอาเรนได้อยู่สวย ไหวเว้ยน้องเชื่อพี่ดิ เอ๊ะพี่ว่าเราต้องการตัดเลือดนะเว้ย
ค่อยๆฟาร์มก่อน
May the light never
Your tower has been destroyed.
พี่ออกตัดเลือดคุ้มป่าวะ
skill ultimate
เย้
ยังไม่พร้อม ป้อมในของเราถูกโจมตี
โหเฮียแรงเกิน ตาย
โจมตี
Enemy has been defeated.
เอมิลี่
ไอ้เฮียแรงว่ะ ไม่มีตัดเลือดนะเฮียเอาไง ใครตัดดีวะใครจะออกตัดเลือด
ระวัง Dark Slayer ให้ที
There is no greater art
ผมเอง
than the creation of
มาดิ เออเฮียแรง มาดิวะ ไอ้มาจ้ารอมันตีก่อนเฮียกูโดนปะ เออกูตายสวยน้องสวยสวยไม่มีใครตายเลยน้อง โอ้โหเฮียบันไลละ
Defeated.
พี่ตานี้ตึงเปี้ยอยู่นะ
Dark Slayer has been defeated.
ศัตรูเรียก Dark Slayer ออกมาแล้ว
อาถรรพ์เราจะโดนลบล้างเหรอ
Von Goryamba.
กูรำคาญอาริสว่ะ นี่มันแรงจัดเลยนะ
Your tower has been destroyed. Your tower has been destroyed. Onslaught.
สวยน้องดันไปเลยดันไปเลยเดี๋ยวยื้อไว้ จะตายหมดเลย
ป้อมในของเราถูกโจมตี ป้อมในของเราถูกโจมตี
You have defeated an enemy. Enemy onslaught.
กลัวเฮียนะ
Assist in thine execution!
An enemy has been
สวยน้อง เฮ้ยซ้อนฮายาหน่อยเฮียละฮายากูเหลือง
ป้อมในของเราถูกโจมตี
down.
ฮายากูยังไงสเต็ปกอ
วางพุ่มไม้ด้วย
สเต็ปกอไก่กอกุ๊ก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 เอายังไง ป้อนอาหารไก่เลย
Believers of
เออเฮียมันไม่ไหวกับเราน้อง
Been defeated.
มารับเลือดน้องมารับเลือดที่เลนกลาง รอยตัดเลือดต้องเข้า เฮียกูบวกยับเลยแม่ง ของมันกักกันอยู่นี่หว่า นี่กูไกลไม่รู้ดึงไม่โดนเฮียอะไรละ ผู้รำคาญอลิสว่ะเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวมึงโดนกูเซิง สวยน้อง สไนเปอร์เก่ากู มาดิวะมาดิวะ
Destroyed a tower.
เฮ้ยเอคิวไม่ทันมีฮิวมีฮิวน้อง ไอ้เหี้ย กูจับป้อมนี้ให้ได้
Your team has
อะไรนักหนาวะเหี้ย ฮะ อะไรนักหนา ฮะ อะไรนักหนา เออสวยน้อง เน้นป้อมก่อนแล้วคนต่อ ตอนนั้นเล่นหน่อย
Team has destroyed a tower.
โจมตีป้อมศัตรูเลย
สวย
Your team has destroyed a tower.
เอาฟอร์เรนมันออกขวาแล้วออกก่อไฟมันสูตรไหนวะน้อง เป็นสูตรลับเหรอวะ สูตรลับเมตาอินเดีย เชี่ยไฮเตะวาวให้วะ เอาดี
Vidalin Kosunyan Kozil.
เฮียโบขาวปะประมุกกูอยู่เลย <laughs> มีตาชนกันไปน้องน้องโบขาวปะประมุกเอาหน่อยเว้ย
Enemy has been defeated.
พี่กำลังไปน้องเติมเลือดอย่าถอยอย่าถอยนักรบอย่าถอยเว้ย กูกำลังไปน้อง รับเลือดรับเลือด รับเลือดก่อนป่า เฮียขีด เดี๋ยวรอฮิวก่อนไม่ต้องถอยนักรบเขาไม่ถอยกัน อีกแป๊บนึงเดี๋ยวฮิวให้เดี๋ยวฮิวให้ไม่ต้องถอย เฮ้ยอย่าไปถอยอย่าไปถอย เสียเวลาเสียเวลาต่อเลย ต้องการความต่อเนื่อง
เรียก Dark Slayer ออกมาแล้ว
มีฮิวมีฮิวไม่ต้องถอย เออ ชิวชิว เฮียยูเอโดนกูแล้วไอ้โดนกูแล้วจังหวะนี้ มีตัวหลุดเดียวนี่โดนกูแล้วเรียบร้อย ยูเอโดนอีกยูเอโดนอีก นี่มันผลัก น้องระวังหน้าสั่น
Team has destroyed a tower.
เดี๋ยวพี่ลากกระตุกมาให้น้องกระตุกวิญญาณ กระตุกวิญญาณกระตุกวิญญาณ กระตุกวิญญาณ เฮ้ยเฮีย เฮียชิบหายแล้วนี่ไง เรียบร้อย
Dominating.
ไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยโคตรเอาไอ้ใต้อินเดียแล้วอ่ะมันใครมันจะเอาเราไหววะ
Triple kill. Victory.
ไอ้เหี้ย ใครมันจะไหวกับเราวะ เหี้ยโคตรเดือด เหลือแต่มึงจะเล่นอาญาป่าน้อง เหลือแต่มึงจะเล่นอาญาป่า ไม่สองอะได้ดาวเดียว30 ดาวซะละเออกูบอกเลยไอดีลองแซงอ่ะบอกเลย ของจริง กี่ดาวเนี่ย จะ50เลยนี่หว่า กี่ดาว น่าจะซูหมดอะของนนท์เกือบซู ไปน้อง